ยินดีต้อนรับสู่โรงเรียนบ้านหนองไคร้ โรงเรียนบ้านหนองไคร้ตั้งอยู่หมู่ที่ 6 ตำบลหนองจ๊อม อำเภอสันทราย จังหวัดเชียงใหม่ สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาเชียงใหม่ เขต 2 เปิดทำการสอนเมื่อวันที่ 6 พฤศจิกายน พ.ศ. 2471 ณ ศาลาบาทวัดศรีทรายมูล ได้เปลี่ยนชื่อจากโรงเรียนวัดศรีทรายมูลมาเป็นโรงเรียนบ้านหนองไคร้เมื่อวันที่ 1 กันยายน พ.ศ. 2499 และได้รับคัดเลือกให้เป็นโรงเรียนขยายโอกาสทางการศึกษา เปิดทำการสอนตั้งแต่ระดับชั้นอนุบาลถึงมัธยมศึกษาตอนต้น ผู้อำนวยการโรงเรียน นายสงกรานต์ เดชปัญญา วุฒิการศึกษา ปริญญาโท สาขาการบริหารการศึกษา รองผู้อำนวยการโรงเรียน นายประวัติคำยอง วุฒิการศึกษา ปริญญาโท สาขาการบริหารการศึกษา
ครับสำหรับโรงเรียนบ้านหนองไคร้ของเรานะครับก็มีความภาคภูมิใจ ในอัตลักษณ์ของโรงเรียนของเรา สองเรื่องนะครับคือ นักเรียนของเรามีนิสัยรักกันออม นักเรียนจะออมทรัพย์เป็นประจำและต่อเนื่อง ในส่วนของสถานศึกษานั้น เราภูมิใจที่โรงเรียนของเราเป็นสถานศึกษาที่น่าอยู่ คือมีความสะอาดสวยงามร่มรื่น ถูกสุขลักษณะและมีความปลอดภัย สำหรับโครงการพิเศษของโรงเรียน ก็คือโครงการสอนภาษาเพื่อการสื่อสาร ที่เราต้องคิดโครงการนี้ขึ้น ร่วมกับทุกฝ่ายที่เกี่ยวข้องก็คือ เราอยากจะเตรียมความพร้อมของนักเรียนของเราเพื่อเข้าสู่ประชาคมอาเซียนในปีพ.ศ. 2558 เราตั้งเป้าหมายว่าเด็กนักเรียนของเราจะพูดได้อย่างน้อย3ภาษา คือภาษาไทยภาษาจีนและภาษาอังกฤษ
โรงเรียนบ้านหนองไคร้เป็นโรงเรียนน่าอยู่ สวยงาม เอื้อต่อการจัดการเรียนรู้ ผู้เรียนมีความรู้ คู่คุณธรรม ตามศักยภาพ มีความสามารถตามมาตรฐานการศึกษาขั้นพื้นฐาน และนำไปสู่คุณภาพระดับสากล บนพื้นฐานวิถีชีวิตแบบพอเพียง โรงเรียนบ้านหนองไคร้ได้รับคัดเลือกให้ร่วมโครงการ โรงเรียนอนุบาลต้นแบบของสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาเชียงใหม่เขต 2 ประจำอำเภอสันทราย โครงการโรงเรียนผู้นำการเปลี่ยนแปลง ประเภท 1 ได้รับคัดเลือกให้เป็นโรงเรียนเครือข่ายพร้อมใช้หลักสูตรแกนกลางการศึกษาขั้นพื้นฐาน พุทธศักราช 2551 และผ่านการประเมินโครงการเรียนรู้ในฝัน รุ่นที่ 2 โรงเรียนดีใกล้บ้าน ประจำอำเภอสันทราย เมื่อวันที่ 30 มีนาคม พ.ศ. 2553 อัตลักษณ์ของโรงเรียน รักการออม เอกลักษณ์ของโรงเรียน โรงเรียนน่าอยู่ ปรัชญาโรงเรียน รักสะอาด มารยาทดี มีความรู้ อยู่อย่างพอเพียง